สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องลำโพงแขวง วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงในโลกการเมืองออนไลน์ การโต้วาทีสุดเดือดระหว่างไอซ์รักชนกสสหญิงไฟแรง กับกันจอมพลังนักเคลื่อนไหวชื่อดัง ที่มาพร้อมคำถามตรงใจคนดูไอซ์ตั้งคำถามแรง กันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับธรรมนัสพรหมเผ่าแค่ไหน และทำไมถึงดูเหมือนใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อสร้างภาพทางการเมือง ในขณะที่การยืนยันเสียงแข็งว่าเขาไม่รับเงินจากใครและทำเพื่อประชาชนจริงๆ ใครกันแน่ที่พูดความจริง เรื่องนี้จะสะท้อนอะไรในเกมการเมืองไทยยุคใหม่ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องลำโพงแขวงเพื่อไม่พลาดทุกมุมมองแรงๆจากคนจริงในสนามการเมือง แหลงไปฟังกันเต็มๆได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆในสังคมกันนะครับ เรื่องการปะทะคารมระหว่างคุณรักชนกศรีนอก สสกรุงเทพพรรคประชาชนกับคุณกันจอมพลังเอ่อนักเคลื่อนไหวทางสังคม ซึ่งก็เป็นที่สนใจเยอะมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะจริง
วันนี้เราจะมาดูกันละเอียดละเอียดเลยนะครับ จากบทสัมภาษณ์ แล้วก็การโต้เถียงที่เอ่อค่อนข้างดุเดือดในรายการของคุณสรยุทธ์ทาง YouTube นะครับ
ๆอ่าค่ะคลิปนั้นเลย
ครับ อันนั้นเป็นแหล่งข้อมูลหลักของเรา เป้าหมายก็คือเออมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญทำความเข้าใจมุมมองที่ต่างกัน แล้วก็วิเคราะห์ว่ามันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้าง
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่รอบด้านที่สุดนะคะ
ถูกต้องครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มตรงประเด็นแรกก่อน การทำงานของคุณกันจอมพลังที่ชายแดน
อ๋อค่ะ
คือการช่วยเหลือทหารประชาชน ตอนนั้นที่มีเหตุประทะกันเนี่ย ได้รับเสียงชมเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ มีภาพทหารออกมาขอบคุณด้วย
ใช่ใช่ มีทหารบอกว่าถ้าไม่มีคุณกันเนี่ย อาจจะมีคนเจ็บคนเสียชีวิตมากกว่านี้อีก เขาเข้าไปช่วยเยอะทั้งข้าวสารอาหาร แล้วก็เอ่อเหมือนช่วยปรับปรุงฐานที่มั่นด้วยนะ ในช่วงแรก ๆ เลย
อืม จริง ๆ การเข้าไปช่วยในสถานการณ์แบบเฉพาะหน้าอย่างนี้เนี่ย มันก็มักจะได้รับการตอบรับที่ดีอยู่แล้วนะคะ จากคนที่เดือดร้อนโดยตรง เพราะมันเห็นผลเร็ว
ครับ เห็นภาพชัดเจน
แล้วมันก็สะท้อนว่าคุณกันพยายามเข้าไปในพื้นที่ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
อืม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณรักชนกเอง เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ ว่าคุณกันไม่ได้ทำดี
ค่ะ เธอก็ยอมรับ
ใช่ เธอยอมรับชื่นชมด้วยซ้ำในฐานะ active citizen พลเมืองที่ตื่นตัว แต่ว่าเธอก็ชี้ไปที่เอ่อปัญหาที่มันใหญ่กว่านั้น
ปัญหาเชิงโครงสร้าง
ถูกต้อง ปัญหาเชิงโครงสร้างโดยเฉพาะเรื่องเงินเดือน ค่าเสี่ยงภัยทหารชายแดน
อ่า ที่บอกว่าน้อยมาก
ใช่ครับ ในข้อมูลบอกน้อยมาก บางทีควรได้เป็นหมื่น รับจริงอาจจะเหลือแค่ สี่พัน บาทอะไรแบบนี้
โห น้อยจริง ๆ ค่ะ
คุณรักชนกก็เลยมองว่า อันนี้มันเป็นหน้าที่รัฐนะ ที่ต้องดูแลกำลังพลแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ใช่มาพึ่งการบริจาคเป็นหลัก
จุดนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนความตึงเครียดระหว่างการช่วยแบบเอ่อเร่งด่วนเฉพาะหน้าที่มักจะมาจากเอกชนหรือนักเคลื่อนไหว กับความรับผิดชอบระยะยาวของรัฐ
ความรับผิดชอบเชิงระบบ
ใช่ค่ะ ที่ต้องสร้างระบบสวัสดิการให้มั่นคง ประเด็นที่คุณรักชนกยกมาก็คือ การตั้งคำถามถึงบทบาทรัฐนั่นเอง
อืม แล้วก็เหมือนกับว่าจริง ๆ มีคนอื่นอีกเยอะที่อยากช่วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าอาจจะเข้าไม่ถึงหรือไม่มีข้อมูลเท่า
ครับ ประเด็นเรื่องการเข้าถึงนี่แหละ ที่มันต่อไปข้อกังขาที่คุณรักชนกตั้งคำถามเลย คือเรื่องโอกาสพิเศษ
อ๋อค่ะ
หรือการสนับสนุนที่คุณการอาจจะได้รับ ที่มันอาจจะไม่เหมือนคนอื่น หรือมูลนิธิอื่นที่อยากช่วยเหมือนกัน
ค่ะ คุณรักชนกยกตัวอย่างว่าเอ่อมูลนิธิอื่นอาจจะเข้าไม่ค่อยถึงพื้นที่หน้าสุดง่ายเท่า หรือไม่มีไฟเขียวให้ผ่านตลอด
อ่าใช่ใช่คำนี้เลย ไฟเขียวผ่านตลอด
แล้วก็มีการเชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์กับคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ นักการเมืองคนสำคัญ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ถูกมองว่ามีเครือข่ายกว้างขวาง ประเด็นความสัมพันธ์กับคุณธรรมนัสนี่ ถูกหยิบมาเป็นเอ่อจุดสำคัญในการโต้เถียงเลยนะคะ มีอ้างคำพูดทำนองว่า ใครทำอะไรกันเท่ากับทำธรรมนัส
อืม ซึ่งก็ตีความกันไปว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลเบื้องหลัง ที่ทำให้คุณกันได้รับการอำนวยความสะดวกจากหน่วยงานรัฐต่างๆ
หรือมีอิทธิพลในการประสานงานมากกว่าคนอื่น
คุณรักชนกยังตั้งคำถามต่อไปอีกนะว่า การกระทำของคุณกันเนี่ย โอเค มันดีต่อประชาชนแหละ แต่มันเป็นการเคลื่อนไหวที่เอ่อมีนัยยะการเมืองแฝงอยู่หรือเปล่า
เพราะความเชื่อมโยงกับคุณธรรมนัส
ใช่ แล้วก็ยังมีการวิจารณ์พรรคประชาชน ซึ่งเป็นพรรคของคุณรักชนกเองด้วย
คือถ้ามองภาพรวมเรื่องนี้มันซับซ้อนนะคะ มันการการผสมกันระหว่างเรื่องการกุศล อิทธิพลส่วนตัว แล้วก็ภาพลักษณ์ที่อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองก็ได้
อืม
แนวคิดเรื่องเงาหรือ backup ทางการเมืองเนี่ยก็มักจะถูกเอามาใช้วิเคราะห์การเคลื่อนไหวแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็ทำให้การตีความขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละฝ่าย
แน่นอนมันส่งผลต่อภาพลักษณ์คุณกันในสายตาสาธารณะอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เลี่ยงไม่ได้เลย
มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุยกันดุเดือดมาก คือกรณีที่คุณรักชนกบอกว่าคุณกันขึงพืช นักสิทธิมนุษยชนคนหนึ่ง
อ๋อ ในรายการทีวีดัง
ใช่ใช่ประเด็นนี้น่าสนใจ มาลองไล่เรียงกันดู คือข้อกล่าวหาของคุณรักชนกเนี่ย บอกว่าคุณกันร่วมกับพิธีกรคุณกันชัย แล้วก็อีกท่านหนึ่ง เอานักสิทธิ์ท่านนั้นมาวิจารณ์หนักมาก ใช้คำว่าขึงพืช เสียบประจาน
อืม คำค่อนข้างแรงนะคะ
ครับ แล้วมันก็นำไปสู่กระแสโจมตีในออนไลน์แบบรุนแรงเลย มีการคุกคามไปถึงครอบครัวนักสิทธิ์คนนั้น
ค่ะ มีการขู่เอาชีวิตคุณพ่อด้วย
ใช่ใช่ คุณรักชนกชี้ว่าแม้พิธีกรจะขอโทษแล้ว แต่ตอนนั้นคุณกันยังไม่ได้แสดงท่าทีขอโทษหรือยอมรับผิดอะไร
ในส่วนของคุณกันเขาก็ชี้แจงในมุมของเขานะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่ทำในรายการคือสะท้อนเสียงชาวบ้าน เจ้าหน้าที่หน้างาน
ครับ เขาอ้างมุมนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าหลังจากนักสิทธิ์ออกมาพูดเนี่ยเขาก็รับฟังนะ แล้วก็หยุดปฏิบัติการเปิดเสียงไปแล้วด้วย
อ๋อ หยุดไปแล้ว
แต่เขาก็แย้งว่าความเห็นบางส่วนของนักสิทธิ์เนี่ยถูกฝั่งกัมพูชาเอาไปใช้ประโยชน์ทางการเมือง
อย่างเช่น
เช่นการเปรียบเทียบความเสียหาย เอฟ สิบหก กับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยิงฝ่ายพลเรือน แล้วเขาก็ยกกรณีน้องน้ำโขงที่เสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิดมาสนับสนุนมุมมองฝั่งปฏิบัติงาน
เพื่อจะบอกว่าสถานการณ์มันรุนแรงจริง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้สั่งให้ เอฟ ซี ไปถล่ม แล้วการโพสต์รูปนักสิทธิ์จากข่าว ก็ไม่ใช่การชี้นำให้ไปขึงพืช
คุณกันยังโต้กลับด้วยนะว่า การที่นักสิทธิ์ไปออกรายการโดยไม่มีเขาอยู่ด้วยเนี่ย ถือเป็นการขึงพืชเขาหรือเปล่า
เอามีมุมนั้นด้วย
ครับ แล้วการที่เขาโพสต์รูปจากสื่อก็เหมือนสื่อทั่วไปเสนอข่าว ไม่ควรตีความว่าชี้นำให้โจมตี
เรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับบทบาทผลกระทบของสื่อยุคใหม่
ครับ พลังของโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ ปรากฏการณ์ทัวร์ลง การโจมตีทางไซเบอร์ที่รุนแรง แล้วก็ความรับผิดชอบของคนดังที่มีผู้ติดตามเยอะๆ เวลาแสดงความเห็นในประเด็นที่เอ่อละเอียดอ่อน
อืม มันยากเหมือนกันนะ ที่จะถกเถียงประเด็นขัดแย้งสูงๆ แบบสร้างสรรค์มีเหตุผล
ใช่ค่ะ ดูจากบรรยากาศในคลิปสัมภาษณ์ก็จะเห็นชัดเลย
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก คือข้อสังเกตของคุณรักชนกเกี่ยวกับแรงจูงใจทางการเมือง ที่อาจจะอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคุณกัน โดยเฉพาะปฏิบัติการเสียงผีหรือเสียงหลอนที่ชายแดน
อ่า เรื่องนั้นก็เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกัน
คุณรักชนกตั้งทฤษฎีว่า ปฏิบัติการนี้มันเกิดในช่วงจังหวะเวลาที่สังคมกำลังสนใจคุณอนุทิน ตอนนั้นเป็นนายก
ค่ะ
แล้วก็คุณธรรมนัสในประเด็นที่เกี่ยวกับเครือข่ายสแกมเมอร์ที่มีชื่อเบนสมิธเข้ามาเอี่ยว
อ๋อ เรื่องนั้น
การที่คุณกันสร้างข่าวเรื่องเสียงหลอนช่วงนั้นพอดี อาจจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจสังคมจากเรื่องสแกมเมอร์ไปหรือเปล่า
การตั้งข้อสังเกตเรื่องจังหวะเวลาแบบนี้ ก็เป็นเรื่องปกติในการวิเคราะห์การเมืองนะคะ เรื่อง timing การสร้างกระแส การชี้นำสื่อ มักจะถูกมองว่าสัมพันธ์กัน
ครับ แต่นี่ก็เป็นแค่ข้อสังเกตจากฝั่งคุณรักชนกนะ
ใช่ค่ะ เป็นการตีความจากมุมหนึ่ง
คุณรักชนกยังเสนอว่าการจะเอาชนะกัมพูชาในประเด็นพิพาทเนี่ย ไม่ใช่การเปิดเสียงหลอน แต่คือการจัดการเครือข่าย call center scammer
อ่า ที่บอกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ
ใช่ เธออ้างว่าอาจจะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ของฝั่งนั้นเลยนะ แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผู้นำกัมพูชากังวลมากกว่า
ค่ะ
เธอก็เลยท้าทายให้คุณกัน ใช้พลังและอิทธิพลที่มี รวมถึงเวทีสื่ออย่างรายการดัง ๆ เนี่ย กดดันผู้มีอำนาจในรัฐบาลไทยอย่างคุณอนุทิน คุณธรรมนัสให้จัดการเรื่องนี้จริง ๆ เหมือนที่เคยวิจารณ์คนอื่น
ทางคุณกันก็ตอบโต้เรื่องนี้นะคะ เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ตั้งใจจะกลบข่าวอะไรเลย อ้างว่าตอนนั้นอยู่ชายแดนไม่ได้ตามข่าวการเมืองด้วยซ้ำ
อือหือ
แต่เขาก็เห็นด้วยว่า call center เป็นปัญหาใหญ่มาก ใช้คำว่าคนไทยขายชาติเลยนะคะ
ครับ แรงเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็บอกว่าตัวเองก็พูดเรื่องนี้มาเป็นปีแล้ว แต่ก็ยอมรับว่าไม่มีอำนาจไปสั่งการระดับนโยบาย หรือสั่งหน่วยงานระดับสูงได้
อืม คือยอมรับข้อจำกัดของตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็เล่าเสริมว่าเขาเองก็เพิ่งช่วยประสานงานเคสที่สกพรรคประชาชนขอมาเรื่องคนไทยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำร้ายที่พนมเปญ
อ๋อ ก็ยังทำงานช่วยเหลืออยู่
ค่ะ เขาย้ำว่าจุดยืนหลักของเขาคือดูแลความปลอดภัยเฉพาะหน้าของทหารประชาชนที่ชายแดน สร้างบังเกอร์ทำถนนอะไรพวกเนี้ย
ครับ โฟกัสตรงนั้น
แล้วก็มีระบายความรู้สึกเหนื่อยใจที่ถูกคาดหวังให้แก้ทุกอย่าง แล้วก็ขอโทษถ้าทำไม่ได้ตามที่ทุกคนคาดหวัง
ตรงเนี้ยเราเห็นความขัดแย้งทางความคิดชัดเจนเลยนะ ระหว่างแนวทางแก้ปัญหาเร่งด่วนเฉพาะหน้ากับแนวทางที่เน้นแก้ปัญหาระยะยาวเชิงโครงสร้าง
ใช่ค่ะ การบรรเทาทุกข์ทันทีกับการกดดันทางการเมือง แล้วก็มีข้อกล่าวหาเรื่องวาระซ่อนเร้น บทบาทสื่อในการกำหนดทิศทางความสนใจสังคมอีก
ครับ มันสะท้อนมุมมองที่ต่างกันมาก ว่าคนสาธารณะ หรือแม้แต่เราๆท่านๆ ควรจะทุ่มเทพลังงานทรัพยากรไปทางไหนดี
อืม ประเด็นน่าคิดค่ะ
มาถึงประเด็นที่เหมือนจะเป็นใจกลางความขัดแย้งเลย แล้วก็พูดถึงซ้ำๆ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกันกับคุณธรรมนัส
ค่ะ ประเด็นนี้ถูกหยิบยกมาตลอด
คุณรัชนกตั้งคำถามตรงๆ เลยว่า คุณธรรมนัสคือผู้สนับสนุนหลักที่ทำให้คุณกันเข้าถึงหน่วยงาน ทรัพยากรต่างๆ ได้สะดวกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ขยายไปถึงข้อสังเกตว่า ความใกล้ชิดนี้อาจจะเป็นเหตุผลให้คุณกันไม่กล้าตั้งคำถาม หรือกดดันคุณธรรมนัสเรื่องเครือข่ายสแกมเมอร์ที่โยงกับเบนสมิธหรือไม่
ครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่คุณรักชนกพยายามชี้มาตลอด
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะ คุณรักชนกยังขุดไปถึงธุรกิจในอดีตของคุณกันด้วย
อ๋อ มีเรื่องธุรกิจด้วยเหรอคะ
มีครับ อย่างธุรกิจเกี่ยวกับลอตเตอรี่ ช่วงที่คุณธรรมนัสมีบทบาทในกองสลากพอดี
อ่ะฮะ
แล้วก็การได้งาน พี อาร์ โครงการแบบเฉพาะเจาะจง จากกระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นกระทรวงที่พรรคคุณธรรมนัสเคยดูแล
อ๋อค่ะ
คำถามก็คือ สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนที่เชื่อมโยงกันไหม
คำถามนี้มันลามไปถึงเรื่องการใช้ทรัพยากรของรัฐด้วยนะคะ โดยเฉพาะการใช้เฮลิคอปเตอร์จากหลายหน่วยงาน
ใช่ใช่ประเด็นฮอนี่ก็ใหญ่
ค่ะ ถึงแม้คุณรักชนกจะยอมรับว่าเอาไปช่วยประชาชนนะนะ แต่ก็ยังถามถึงความเท่าเทียมในการเข้าถึง ว่าองค์กรอื่นหรือสสฝ่ายค้านจะขอใช้แบบเดียวกันได้ไหม
หรือว่าเป็นเพราะเงาข้างหลังของคุณกัน
นั่นล่ะค่ะ อิทธิพลพิเศษหรือเปล่า
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก มาฟังคำชี้แจงของคุณกันบ้าง เรื่องเงินทุนก่อนเลย
ค่ะ
เขายืนยันหนักแน่นเลยนะ เงินส่วนใหญ่มาจาก เอฟ ซี บริจาค ไม่ใช่เงินคุณธรรมนัสปฏิเสธล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยรับเงินโดยตรง
อืม ยืนยันชัดเจน
แต่ยอมรับว่าคุณธรรมนัสช่วยประสานงานให้บางเรื่องจริง แต่ก็ขอจากคนอื่นด้วย ให้คะแนนความช่วยเหลือจากคุณธรรมนัสประมาณ แปด เต็ม สิบ
ก็คือยอมรับว่ามีการช่วยเหลือประสานงาน แต่ไม่ใช่เรื่องเงินทุนหลัก
ถูกต้อง ส่วนเรื่องธุรกิจลอตเตอรี่ คุณกันยอมรับว่าเคยทำแต่ไม่สำเร็จ
อ้าว ไม่สำเร็จเหรอคะ
ไม่สำเร็จ แล้วที่สำคัญคือเคยถูกดำเนินคดีด้วยซ้ำ เขาใช้จุดนี้โต้เลยว่า ถ้ามีเส้นจริง ทำไมโดนคดีล่ะ
อ่า ก็เป็นมุมโต้แย้งที่น่าสนใจนะคะ
ส่วนโครงการกระทรวงเกษตรตระ คุณกันยอมรับว่าได้มาน พี อาร์ เฉพาะเจาะจงจริง ประมาณ เจ็ด โครงการใน สอง ปี มูลค่ารวมๆ สามจุดห้า ล้านบาท
ค่ะ ตัวเลขชัดเจน
แต่เขาชี้แจงว่าถ้าเทียบกับโครงการเฉพาะเจาะจงทั้งหมดของกระทรวงที่มีเป็นหมื่นโครงการต่อปีเนี่ย มันน้อยมากนะ สัดส่วนน้อยมาก
อ๋อ เทียบกับภาพรวม
ครับ แล้วการได้งานก็พิจารณาตามความเหมาะสมในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะ ซึ่งคนอื่นก็ได้งานแบบนี้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็เลิกทำไปแล้ว เพราะไม่ work
การชี้แจงตัวเลขบริบทโครงการตรงนี้ ก็เหมือนพยายามจะแสดงให้เห็นว่า ส่วนแบ่งที่ได้มันไม่ได้เยอะหรือผิดปกติเมื่อเทียบกับภาพรวมงบทั้งหมดของกระทรวง
ใช่ เพื่อลดน้ำหนักข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
ค่ะ เข้าใจได้
มาถึงเรื่องสำคัญเฮลิคอปเตอร์ คุณกันอธิบายว่าเขาไม่ได้มีอำนาจไปเรียกใช้ฮอตามใจชอบนะ
แล้วใช้ได้ยังไงคะ
เป็นการประสานขอใช้ฮอที่กำลังปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อยู่แล้ว เช่น ฝนหลวง บรรเทาสาธารณภัย
อ๋อ ฮอที่บินอยู่แล้ว
ใช่ พอเขามีข้อมูลว่ามีชาวบ้านเดือดร้อนในพื้นที่ห่างไกล เขาถึงยาก ซึ่งชาวบ้านมักจะติดต่อมาที่เขาง่ายกว่า เขาก็จะประสานขออาศัยนำของบริจาคไปส่งให้
ในพื้นที่วิกฤต เช่นน้ำท่วมดินถล่มที่เชียงราย
ถูกต้องครับ
คุณกันย้ำว่าประสานหลายหน่วยงานนะคะ ไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวทั้งทอ ตชด เกษตราพอพบางทีก็ทำภารกิจร่วมกับคนอื่นอย่างคุณชาดา
อืม
เขาเน้นว่าทำไปเพื่อช่วยชีวิตคน แล้วถ้าย้อนเวลากลับไปก็จะทำอีก พร้อมให้ตรวจสอบถ้าผิดก็ดำเนินคดีได้เลย
เขายังขยายความเพิ่มด้วยนะว่า บางทีฮอจอดปฏิบัติภารกิจอยู่แล้ว พอเขารู้ข่าวความเดือดร้อน แล้วรู้ว่าฮอบินผ่าน หรือปรับภารกิจนิดหน่อยได้ ก็จะประสานเอาของไปส่งให้ บางทีก็แค่ฝากของไปไม่ได้ขึ้นไปด้วยซ้ำ
คือพยายามอธิบายว่าไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อหรือใช้อภิสิทธิ์อะไรเป็นพิเศษ
ใช่ครับ ประมาณนั้น
ถ้ามองในภาพรวมแล้วเนี่ย ประเด็นการใช้ทรัพยากรรัฐ ความสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจ มันสะท้อนความซับซ้อนของสิ่งที่เรียกว่าเครือข่ายอุปถัมภ์ในสังคมไทยเลยนะคะ
ครับคำนี้เลย
มันทำให้เกิดคำถามเชิงจริยธรรมว่าภาคเอกชน หรือคนทั่วไปจะเข้าถึงหรือใช้ทรัพยากรรัฐได้ยังไง แม้จะเพื่อช่วยประชาชนก็ตาม
ครับ ความโปร่งใสอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ เรื่องความโปร่งใสของเงินบริจาค สัญญาจ้างภาครัฐ ก็เป็นประเด็นที่ถูกถามถึง แล้วสุดท้ายก็คือความยากในการแยกแยะความสัมพันธ์ส่วนตัว กับอิทธิพลทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นจริง ๆ
อืม อยากที่จะตัดสินจริง ๆ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย การปะทะคารมครั้งนี้มันสะท้อนอะไรบ้าง เหมือนสะท้อนรอยร้าวหรือความขัดแย้งเชิงมุมมองที่สำคัญหลายอย่างในสังคมเราตอนนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ หลายประเด็นเลย
ไม่ว่าจะเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างการลงมือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของคนคนหนึ่ง กับการผลักดันให้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาว
การทำความดี การกุศล กับข้อกังขาเรื่องอิทธิพลการเมืองเบื้องหลัง
บทบาท อำนาจ ความรับผิดชอบของสื่อ คนดังในยุคดิจิทัล
สถานการณ์ที่ซับซ้อนละเอียดอ่อนที่ชายแดน
แล้วก็ปัญหาใหญ่ระดับชาติอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ ครบเลย
เราจะเห็นว่ามุมมองคุณรักชนกคือการตั้งคำถาม วิพากษ์วิจารณ์ วิธีการทำงาน ความสัมพันธ์ทางการเมือง ทิศทางของคุณกัน เรียกร้องให้หันมาเน้นแก้ปัญหาโครงสร้างอย่างเรื่องสแกมเมอร์ และตรวจสอบอำนาจรัฐ
ในขณะที่คุณกันจอมพลังก็ยืนหยัดปกป้องการกระทำตัวเองว่า เป็นการช่วยเหลือที่จำเป็นทำด้วยใจดี ปฏิเสธแรงจูงใจการเมือง ผลประโยชน์ทับซ้อน เน้นการช่วยเหลือเร่งด่วนเฉพาะหน้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุด
ครับ ต่างมุมมองกันชัดเจน
การสนทนาเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะคะ ว่าในฐานะสังคม เราจะมีหลักเกณฑ์หรือมุมมองในการประเมินการกระทำที่แม้จะเกิดผลดีจับต้องได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเกี่ยวพันกับระบบ หรือเครือข่ายที่ถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใส
หรืออาจจะใช้วิธีการที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียง
ใช่ค่ะ จะประเมินเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร แล้วท้ายที่สุด ความรับผิดชอบที่แท้จริงในการแก้ปัญหาสังคม ทั้งระดับเล็กระดับใหญ่ มันควรจะอยู่ที่ใคร หรืออยู่ที่กลไกไหนกันแน่
อืม เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดกันต่อจริง ๆ ครับ